นมัสการครับอาจารย์ครับ
นมัสการค่ะ
เออเอาสาธุเจริญพรเจริญพรจ้ะ ตั้งแต่คือมาดึกๆเดียงเดียงขึ้นเฮาบัด
โอ้มืออื่นมันยากมืออื่นมันยากมืออื่นผมสิได้ไปหลายหมองจักปูกระเบื้องแตกจักปูใดตัวใดสินำเก็บรายละเอียดให้
โอ้
เอฟ ซี
เออเออเออเอา
อืมผมก็เลยมารบกวนอาจารย์ว่าอาจารย์ได้ตัวเน้นไปเพราะว่ามันจ้อมือได้มืออื่นมือฮื้อนี่แม่
อืม อ๋อเป็นในความในใจก็ว่ามันสิ เน้นโค้งสุดท้ายพู้นแล้วเนาะ
โอ้เน้นไปเลยเนาะโค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์เนาะ
เน้นเออเน้นไปเลยก็มันสองสามมื้อเด้มันสิออกมันบ่
คือได้ยินข่าวว่ามั่นใจโพดมั่นใจโพดแท้
ห่วยในส่วนตัวอาจารย์ดอกส่วนตัวอาจารย์ก็มั่นใจพู้นแล้ว อ่าในส่วนตัวอาจารย์ก็สิมั่นใจก็ห่วยก็มันมันบ่ออกงวดนี้ก็คิดว่าอยากย้ายวัดพู้นแล้วเนาะ ในตัวอาจารย์แหม
สวย
อ่า ในความมั่นใจของอาจารย์เด้
ครับผม
อ่าแต่เอฟ ซี แอดมินเฮาสิว่าจังได๋ก็ อาจารย์ก็ ว่านำบ่ได้เนาะ
ครับผม
อืม
ว่าแม่นหยังนี่ ท่านอาจารย์ย้ายไปผมก็สิย้ายมาแทนนะว่าหมายถึงผมสิมาบวชแทนอาจารย์อยู่นี่บ่เหรอ
เออเออ โอ้สาธุสาธุสาธุอ่าอ่าเอาจังซั่นก็อาจารย์ก็อนุโมทนาหมดแล้วเนาะ
ปล่อยเลขอยู่นี่บ่เหรอ โอ้ เว้าหยอกอาจารย์สิดอกผม
เออ
เออว่าเพิ่นเลขมันก็คือว่าหั่นล่ะก็บ่ถึงย้ายวัดย้ายว่าดอก
เออ
ว่าหมายก็
มัน
มันมีถือมีผิดเนาะอาจารย์เนาะเลขเนาะจักสิว่าไง
ฮอ โอ้อาจารย์ก็ให้เป็นแค่แนวทางเนาะแม่นบ่ซั่น
ครับ ครับผม
ก็คือความมั่นใจของอาจารย์อาจารย์ก็สิเน้นให้นั่นล่ะแต่ว่ามันก็สิคือความที่อาจารย์เน้นไว้บ่ซั่นเด้อาจารย์ว่าแม่นบ่ซั่นน่ะ
ครับผม ครับผม ครับ
เอา เอฟ ซี แอดมินเฮาก็เอาไปพิจารณาเบิ่งดิแต่ในความมั่นใจอาจารย์ก็คือจังอาจารย์เว้าไปหั่นล่ะ
ครับผม
น่ะ เอาไปพิจารณาอาจารย์ให้เป็นแค่แนวทาง
อืมเป็นหยังมาเน้นคักเน้นแน่แต่บัดนี้เอาบนหางเดียวล่างหางเดียวนี่ไหมก็มาจังไดเนาะบัดนี้เนาะอาจารย์
อ่า ก็คือในความส่วนตัวดอกอาจารย์ว่าน่ะความส่วนตัวของอาจารย์เด้
ครับผม ซุ่มซุ่มเก่าเอาไว้บ่
กะซุ่มเก่าก็อยากให้ไว้คือกันเด้แต่ว่าคันผู้ซื้อได้ก็เอาเด้
ครับผม โอ
แม่นบ่เพราะว่าเพราะว่าเป็นหยังที่ที่อาจารย์ลงไปคลิปนั้นคันหาเจ็ดมันก็ดังหลายแล้วเด้
้ ครับผม โอ
ผู้ซื้อได้ก็ได้แม่นบ่ล่ะ
้ ครับผม
ผู้ซื้อบ่ได้ก็บ่ได้แม่นบ่ เจ็ดหนึ่งก็ดังไปแล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
อาจารย์ว่าคันเจ็ดหนึ่งคันเจ็ดหนึ่งหั่นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดมันดังไปแล้วอาจารย์ก็ได้หลุดได้บาทเพิ่มตัวหนึงได้บาทนี่
ครับผม
อาจารย์ก็ได้ฟันนี่เด้แปดหนึ่งหนึ่งแปดข้างล่างเลยทุ่นๆเลยแนวบาท้นี่
โอ เดี๋ยวเดี๋ยวเพี้ยนกล้องลงมาให้เขาเจ้าเบิ่งน้ำก่อนบัดนี้มาคักมาแน่แต่อาจารย์สายเขมร
เออ อ่า
มีงวดนี้เด้อฟันคักแน่บัดนี้
นั่นแหละอาจารย์ก็
ฟันจังคักแน่
ในความมั่นใจของอาจารย์ดอกเอาพากันไปพิจารณาเบิ่ง
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวบาดนี้เดี๋ยว
อืม อาจารย์เคยเป็นแค่แนวทาง
โอ้ย ปวดแล้วฟันงวดนี้
อืม เป็นแค่แนวทางเด้ เอฟซีเฮาแอดมิน
ครับผม
เฮาไปพิจารณาเบิ่งเอาเฮามักเฮาก็เอา ชอบก็จัดขัดกะพานนั่นน่ะ
ครับ
อืม คือในความส่วนตัวอาจารย์เด้อ อ่ามันถือบ่ถือเฮาก็จังค่อยว่ากันใหม่เพิ่นบ่เซาหมุนดอก
ครับ
อืม เพิ่นบ่เซาหมุนดอก
เป็นหยังคือได้การันตีขนาดนี้อาจารย์สาเหตุเกิดมาจาก จังใดใดมาจังใดเลขเป็นหยังคือมั่นใจตัวนี้คักแน่แท้โค้งสุดท้ายนี่
ขั้นมัน อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนดิ
เปลี่ยนอย่างกับท่านหันเลยเนี่ย
เปลี่ยนอย่างกระทันหันความหมายเป็นหยังต้องเป็นแปดสามหามันเลขตัวเก่าดิ
เออ อ่า อ่า มันเลขตัวเก่ามันแปดสามห้าแต่
ครับ
แปดสามห้านี่อาจารย์นี่คือความมั่นใจว่าอาจารย์ว่ามันจีคือเป็นเลขตัวเก่า แต่แปดสามสามแปดมันออกสองเทียพุ่นนี่แม่นบ่ล่ะเออ
แม่นครับแม่นแม่น
หกหนึ่งหนึ่งหกออกสองเทีย
ครับ
แม่นบ่ซั่น ก็คือความมั่นใจขั้นคือแปดสามห้านี่ตีอาจารย์ปล่อยไป คลิปแรกหั่นอาจารย์ให้ ห้าสามเก้าแม่นบ่
ครับ
นั่นแล้ว อาจารย์ให้ห้าสามเก้านั่นน่ะก็คือความมั่นใจของอาจารย์ห้าสามเก้า
ครับ
บัดนี้ผู้ใดก็ว่าซื้อบ่ได้แม่นบ่คันซื้อบ่ได้อาจารย์ก็เออคันเก้าบ่มาคันเป็นแปด
ครับ ครับ
เออในความรู้สึกดอก
ครับผม
อาจารย์ก็ได้หลุดแปดลงไว้
ครับ
อ่า กันภายในสามตัวเฮาก็ไปพิจารณาเบิ่งแต่ว่าคันตัวเก่าที่อาจารย์ปล่อยไปหั่น
อืม
มันเป็นห้า สามเก้าแม่นบ่
ครับ
ที่ในความมั่นใจที่อาจารย์ฟังฟันไปช็อตแรกเด้
ครับ
แต่อาจารย์ก็บ่ทิม
ครับ
นะอาจารย์ก็บ่ทิมเกิดว่าคันเก่าบ่มาอาจารย์ยานมันเป็นแปด อ่าอาจารย์แล้วมันหลุดตัวนึง
อืม
อืม นั่นน่ะอาจารย์ยานมันหลุดตัวนึงก็คือช็อตที่อาจารย์ว่า ก่อนที่มันออกแปดสองเนาะ
ครับ
แปดสองที่อาจารย์ให้ไปเจ็ดสอง อ่า
ครับ
เอฟซีแอดมินเขาบอกว่าเจ็ดสองมันดังแม่นบ่
ครับ
อ่าอาจารย์ก็เลยให้ไปแปดสอง
ครับ
นั่นตัว มันก็มาแปดสองอย่างซั่นแหละเห็นบ่หั่น้
โอ
บ่มามื้อนึงหั่นก็ว่า ห้าสามสามห้าดังแปดสามสามแปดชื่อบ่ได้แม่นบ่
ครับผม
อ่าคลิปย้อนหลังเขาก็มีแม่นบ่ อาจารย์ก็ให้ไปจังซั่น
ครับผม
อืมเฮ็ดจังได๋ซั่นเกิดว่าคันมันขึ้นมันลงอยู่ในนี่เฮาก็เฮ็ดจังไดแม่นบ่หั่น
ครับ
อ่า เฮาก็อย่าถิ่มมัน เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหั่นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหั่นดังแล้วเด้
โอ้ครับ ครับ
นี่แล้วมันก็สิเหลือแต่แปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่ตัว
โอ้โอ้สาเหตุเลขล่างนี่
อ่า
มา มันลดแต้มใช่บ่อาจารย์ก็ให้หนึ่งเจ็ดตั้งแต่ตอนงวดพุ่นล่ะความหมายนะแต่เป็นหยังคือมาเปลี่ยนแปดหนึ่งนะเฮ้อ
กันกันนั่นล่ะ เออ
มันเปลี่ยนแปลงในจังไดตัวเลขได้มาจังได
เปลี่ยนแปลงอาจารย์ว่ามันดังกระทั่งย่านว่ากันซื้อบ่ได้ก็เลยเฮาก็อาศัยว่าเอาขึ้นเอาลงเอา
อืม ครับผมเอาเอาง่ายๆว่าชุดเก่าที่ไผซื้อได้แล้วก็ก็ซื้อไปเลย
เออ ซื้อไปเลย
เพราะเพราะว่าชุดเก่าก็อันตรายบ่ค่อย
อันตรายคือกัน
ครับผม
เพราะว่าก็คืออาศัยว่าคันผู้ซื้อได้น่ะก็อาจารย์ก็อนุโมทนานำเด้
ครับ
แต่ว่าคันผู้ซื้อบ่ทันได้คันว่ามันอันน่ะเฮาก็ซื้อขึ้นซื้อลงไว้
ครับ
หรือผู้ซื้อไปก่อนแล้วซื้อชุดนั้นไปก่อนแล้วเฮาก็ซื้อแปดหนึ่งหนึ่งแปดไว้ก็ได้เฮาก็ซื้อกันไว้ดิ
อืม ครับ
คันเฮาสิไปหน้าเดียวค่ะมัน แตก แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
อ่าไปเฮาก็ต้องไปกลับนั่นล่ะ เฮาก็ต้องไปกลับนำ
เอาง่ายๆว่าสรุปกันสรุปกันได้ง่ายๆเนาะ
อ่า
เลขมีบ่กี่หางนี่คันสิมามาสับกันนะครับเรา
แม่น
มีแปดสามเก้าสามสามห้าห้าสามเท่านั้น
ก็มีเท่านั้น
มีเลขเท่านั้นนี่เลข
มันบ่หลายตัวเด้ ก็คือสามห้าห้าสามก็คือภายในส่วนตัวของอาจารย์อ่าการผู้ที่ซื้อสามเก้าเก้าสามแปดสามสามแปดก็บ่ได้ว่า
ครับผม ครับ
แม่นบ่ล่ะ นั่นล่ะตัวของอาจารย์เด้ คือในภายส่วนตัวของอาจารย์
อืม
คือความมั่นใจของอาจารย์อยู่ตอนนี้คืออาจารย์อาจารย์มั่นใจสามกับหนึ่ง
อืมเอ้า
อ่า
นั่นเห็นบ่เริ่มแล้วนี่คันเว้าไปจังซั่นเริ่ม
อาจารย์มั่นใจอยู่สามกับหนึ่ง
ยี่สิบงวดเฮานี่บ่เคยพลาดเลยนี่งวดนี้มาหยังบัดนี้เอา
แมน นี่ฟันสามเม็ดเดียวลองหนึ่งคือหนึ่งแปดกับ ห้าสามสามห้าหรือจะเป็นสามเก้าก็ได้หรือจะเป็นสามแปดตัวเก้าก็ได้
โอ้
นี่ละ
เลขวิ่งอาจารย์ยี่สิบงวดบ่เคยพลาดที่ผมตามมานี่
แมน
งวดนี้เนี่ยบนหรือล่างนี่
กับอาจารย์กับสามนี่มั่นใจบน
โอ
หนึ่งแปดเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันสิเป็นลาง
้ เอาง่ายๆว่าเลขวิ่งอาจารย์คือสามเม็ดเดียว
สามเม็ดเดียว
ตัวรองคือหนึ่ง
ตัวรองคือหนึ่ง
โอ้เปลี่ยนเปลี่ยนสั้น
นะนี่นี่คือฟันขาดไปเลย
จำไม่ได้พ่อพี่น้องเด้อเลขวิ่งของอาจารย์เนี่ยผมตามมาตลอดนี่ยี่สิบงวดที่งวดต่อไปคืองวดยี่สิบเอ็ดด้วยครับพ่อพี่น้องครับ
อ่า จ้า
สองตัวมาตัวสองตัวมาสองตัว
แต่ไม่มาคู่กันหนึ่งกับสาม
แต่ไม่มาคู่กันหนึ่งกับสามมันเป็น lucky number เป็นเลขบดี
อ่า หรือมันจีพลาดกับบ่ฮู้จัก
ครับผม
อ่าก็เป็นแนวทางน่ะ
บ่มาคู่กันเลขที่สามบ่มาคู่กัน
น่ะนั่นล่ะ ให้เฮาพิจารณาเบื้องน้ำอ่าเขียนไปเพิ่นเบื้องน้ำหันอยู่ในหันเขียนลงไปเพิ่นเบื้องเลขวิ่ง
ครับ
อ่า เด่นสามรองหนึ่งนั่น
ครับผมเขียน
อ่าเอาปากกาเขียนไว้เขียนลงหน้าคลิปให้เพิ่นเบื้องน้ำ
เขียนนะครับ เขียนเขียนนะครับเขียนจาครับอ่ะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวผมติดท้ายเห็นทั้งนี้เนาะ เออเดี๋ยวเอาท้ายมาตั้งปีจังหน่อยก็ได้หรอกเนาะ
เขียนให้เออ เขียนให้เพิ่นเบิ่ง
เอาเขียนนะครับ
เอาเขียนใส่หัวข้อพี่ก็ได้
นี่นี่เขียนเขียนเส้นนี่เดี๋ยวอันนี้อันนี้ยับมานี่อ่า
อ่า นั่นแหละ
อ่านี่เขียนใส่หันครับเขียนหันเออนั่นนะ
อืม
วิ่ง
อย่าตูดกระดาษ
เออ
เออตัวนี้ก็ได้เอา
เออเขียนวิ่งเลยวิ่ง วิ่งสาม
เออวิ่งสามรองหนึ่ง
ลองหนึ่ง วิ่งสามกับหนึ่งอะละวงกลมสามไว้
เออคือในความมั่นใจอาจารย์ดิ นั่นแหละ
ครับผม
นี่แหละก็อาจารย์ว่าอาจารย์อยากฟันในโค้งสุดท้าย
สามอ่าแล้วก็หนึ่ง
อ่า อ่าวงกลมสามไว้
หนึ่งครับผม วงกลมสามไว้วะนี่
วงกลมสามไว้ อ่าให้มีความมั่นใจ คือคือในส่วนตัวอาจารย์มักสาม ก็อาจารย์เจียวใช้สามหันนะ
เอาละสวยงาม
เออนี่ล่ะ
เพราะเพราะว่านี่สำคัญมากสำหรับเลขอาจารย์นี่
นั่นล่ะ
สาระเลขวิ่งเล่านี่ยี่สิบงวดบ่เคยพลาดนี่สำคัญมากเพราะฉะนั้น
อ่า
เอฟ ซี อย่าให้พลาดเนาะ
นั่นล่ะพากันพิจารณาเบิ่งเอา
ถือไว้
คือเด่นสามร่องหนึ่งคืออาจารย์ที่ฟันโค้งสุดท้ายนี่คือสาม
อ่ะ
เออขั้นอาจารย์เจียวเอาไปก่อนอาจารย์ขยายมันไปจังไหนล่ะนอ
อืม ครับ
อ่ามันก็สิไปตำตั้งชั้นตั้งสี่มันก็สิลุดไปเฮาไปนะ
ครับ
นั่นล่ะ อาจารย์ก็ให้เป็นแค่แนวทางแต่ว่าคือคือคือในความมั่นใจงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบเอ็ด
อืม ครับ ครับ
นะแต่ก็ตั้งถือมันก็ตั้งถือทั้งบนทั้งล่างว่าเนาะตลอดเนาะแม่นบ่สองตัวก็บ่เคยหลุดจักเทื่อแม่นบ่ล่ะสามตัวเฮาก็เข้ามาแล้วนะคือความมั่นใจอยู่นี่ก็คือห้าสามสามห้า
ครับผมครับครับ ครับ ครับ
ตัวอาจารย์เด้
ครับ
แต่ว่าสามเก้านี่ก็มักคือกันสามเก้าหั่น
ครับผม
แต่ว่าคันลงไปมันก็สิหลายตัว
โอ
สำหรับ้ผู้งบหน่อยอาจารย์ให้ห้าสามสามห้าผู้งบหลายก็รูดไปเลยนั่นห้าสามสามเก้า
ครับผม ครับผม
เก้าห้าอย่าไปซื้อมัน
สามเก้านี่มันตรงกันกับเลข
อ่า
เลขของ เบอร์โทรของอาจารย์ตัวนั้นสองสามเก้าทั้งสองเบอร์เลยตัวนั้น่
แม นนี่แหละเอาเอา
ว่ามันเรียกเอาบนตัวนั้น
เอาเบอร์โทรไปพิจารณาเบิ่งพร้อม
ครับผม
เจ็ดสองสามเก้าเจ็ดสองสามเก้าทั้งสองเบอร์
ครับ
นี่คนเป็นเบอร์พระอาจารย์สายเขมรแต่ว่าคันเบอร์เบอร์อื่นเขามาหันบ่แมน
ครับ
อ่า ของอาจารย์มันดีคือกันเจ็ดสองสามเก้าเจ็ดสองสามเก้า เอ
ครับ
ฟซีแอดมินเท่ากับพิจารณาเบิ่งเอามีบ่อยู่ในประเทศไทยหมายเลขมันสิตรงกันด้วยสี่ตัว
ครับผม ครับผม
อ่าหาเบิ่งดู นั่นล่ะค่ามันเป็นโชคเป็นราบปีใหม่เฮาคือกันอาจารย์ว่านั่น
ครับผม
เฮ้ยดีบ่ดีขั้นผู้บ่มักตัวที่อาจารย์เขียนให้ก็สองสามเก้าก็ได้
อืม เออบ่กับเจ็ดสองกับสามเก้านี่ละตัดออกมานี่นะครับ
เออ ถ้ามันเป็นมงคลต่อเฮาเด้แม่นบ่หั่น
สองเจ็ดสองสามเก้านี่แหละ
นั่นล่ะเอาไปพิจารณาเบิ่ง อ่า
ครับถือว่าสวยงาม
คันว่าเจ็ดสามอยู่หั่นก็มีรูปไปบ่เจ็ดสามสามเจ็ดก็มีสามเก้าก็มีนั่นล่ะมันก็อยู่ในหั่น
ครับ อืม
เอาอาจารย์ก็บอกให้เป็นแค่แนวทางคือหมายเลขโทรศัพท์ค่าเพิ่นให้โชคให้ราบ
ครับ
อืม มันก็หายากเด้ล่ะ
ครับ
เจ็ดสองสามเก้าทั้งสองเบอร์
หายากบ่ใครมีหรอกครับที่ไปเลือกได้ไอ้สี่ตัวสี่ตัวหลังได้ตรงกันปัน
นั่นตัว นั่นแล้ว ตรงกันพร้อมแม่นบ่อ่า
ครับผม
นั่นน่ะ เขาก็ไปพิจารณาเบิ่ง เอฟ ซี แอดมินเฮาก็ได้ <coughs> นั่นล่ะก็คือจังอาจารย์เว้านั่นล่ะค่ามัน เก้าสามอาจารย์ก็เอาให้ไปแล้วเก้าไอ้สามเก้าอาจารย์ก็เอาให้ไปแล้ว
ครับ
อ่า ให้มันใจโลดขั้นเลขวิ่งอันเฮามักตัวใดก็สร้างขั้นรูดหนึ่งกับรูดสามนี่ได้ขั้นผู้ทุนหลาย
ครับ
อ่าสามกับสิบที่มาอยู่หลักหน่วยตลอด
ครับ
สามสามนี่สิมาหลักหน่วยหลักสิบหนึ่งก็สิมาหลักหน่วยหลักสิบเป็นหมองอื่นเป็นบ่ได้ อ่าผู้ใดมีตัวเด่นเด่นสำนักใดเพิ่นเด่นมาจับใส่สามกับหนึ่ง
อืม ครับ ครับ
อ่า
จังหวัดจังหวัดวังหนึ่งนี่ก็สามบนสามล่าง
เออก็จังว่าอาจารย์ก็มั่นใจนั่นล่ะ
อืม งวดก้อนหน้านั่นออกไปก็
อ่า
โปะโปะโปะมันเข้ามาหลายงวดนะตั้งแต่ผมตามมา
อ่างวดก่อนหน้านั้นไปมันก็ ให้สองแม่นบ่ให้สองก็ออกแปดสองแม่นบ่
ครับผม ครับผม
เอองวดก่อนพูดก็ ให้ หนึ่งแม่นบ่ก็ออกหกหนึ่ง
ครับ ครับ
งวดถัดไปพูดก็ให้เก้าก็ออกเก้าห้านั่นน่ะ
ครับ
มันก็มาจังซั่นน่ะกันตามที่เบิ่งมาน่ะ ก็คือความมั่นใจของอาจารย์เนาะ
ครับผม
เออตั้งแต่บุญพารวย ไอ้เพิ่นมากับไอ้
พารวยแม่พาโชค
แหม่มผ้ารวยแหม่มผ้าโชคเพิ่นมา ก็เห็นกับตาแล้ว
ครับ
อ่ายี่สิบงวดไม่พลาด นี่งวดยี่ ยี่สิบเอ็ด
ว่าเพื่อนเข้ามายี่สิบงวดว่าพลาดนี่คือเลขวิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องเด้อบ่แม่นเลขจับคู่แล้วเด้
อ่า อ่า อ่า
คือเลขวิ่งนะนะพ่อแม่พี่น้องอืม
อ่า
หลังคนว่าโอ้จับคู่ ได้ คักขนาดนี้เป็นหยังวัดว่าคือบ่ได้สร้างเอาเขาเจ้าบ่มาทาน
อ่า อ่าเขาเจ้า
นอกจากที่วางไหน
เออเขาเจ้าบ่มาเฮ็ดจังไดผู้เพิ่นถือไปเพิ่นบ่มาให้เฮาเด้มาอยู่กับสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยแม่นบ่
เออ เออหั่นเด้ อืม
ก็อาศัยนี่ล่ะบุญญาบารมีนี่ล่ะสายบุญเฮานี่ล่ะทั้งบุญผ้าโชคใจบุญผ้าโชคไอ้แหม่มผ้าโชคแหม่มผ้ารวยนี่ล่ะ
ครับ ครับ
ที่เพิ่นมาสายบุญเฮาที่มาหลายๆสายบัดป่าเขมรพิมพ์ผ้ารวยคล้องผ้ารวยแต่เพิ่นมาติดตาม อ่าพ่อนผ้ารวยสุผ้ารวย นั่นน่ะเออกระพงผ้ารวยเพิ่นก็มา มื้อนี้ท่านสรุปโค้งสุดท้ายเพิ่นก็มาอยู่สี่ช่องเด้
ครับ
อ่า
อืม
ใจบุญผ้าโชคบุญผ้ารวย แหม่มผ้ารวยแหม่มผ้าโชคอ่าเพิ่นก็มาอยู่ทำนี่ขั้น
อืม
แอดมินเพิ่นจ้องได้มาเพิ่นสิมามื้ออื่นก็บ่รู้จักเนาะเฮาก็จังค่อยพิจารณาไปกันเพิ่นมาก็สิเอาไปจังซี่ล่ะก็อันเก่านี่ล่ะ
ครับผมครับครับ อ่ะชัดเจนสนะเนาะอาจารย์เนาะ
ก็สิบ่มีเปลี่ยนแปลงดอก
เออ
มันคือโค้งสุดท้ายแล้ว
อ่ะ ผมสิสรุปเด้อบัดนี้เด้อ
อ่า
เอาง่ายๆว่าซุ่มเก่า
อ่า
ซื้อได้ซื้อรถ
ซื้อได้ซื้อเลย
แต่ว่าอาจารย์มั่นใจชุดนี้สำหรับโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
อืมเพราะว่าอาจารย์ให้คำมั่นสัญญาว่าจะฟันเม็ดเดียว
อ่า อ่าสีฟันเม็ดเดียว
เนาะจะจะฟันชุดเดียว
อ่า
บนแล้วก็ชุดเดียวล่างก็ซ้ำเลขตัวเดียวแล้วแปดหนึ่งกับหนึ่งแปด
เออ อ่า
ทั้งบนสามห้าห้าสามกับซ้ำเลขตัวเดียวกันแต่ว่าตามหลักการซื้อเลขก็ต้องซื้อทั้งไปทั้งกลับอยู่แล้วเนาะ
เออ เออเฮาซื้อไปกลับอยู่แล้ว
ครับผม
อ่า
อ่ะก็ให้เป็นแนวทางเด้อพ่อพี่น้องครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่า อ่า
ตัวเลขไว้ผู้ใดรู้จริงแน่นอนจักคนนะครับ
อ่า
ผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานเพราะฉะนั้น
ดีแล้ว
ก่อนที่ลงทุนให้ใช้สติมาหลาย
อยู่ในป่าไปแล้วเฮา
ก่อนที่จะลงทุน
คือผู้บ่มักไอ้ที่อาจารย์จับให้สามห้าห้าสามเฮาก็จับแปดสามสามแปดก็ได้
ครับผม
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออ นั่นล่ะมันก็อยู่ในหันสามเก้าเก้าสามก็เอาแต่ผู้สิมัก
ครับ
คือในความมั่นใจอาจารย์เด้อ เอฟ ซี แอดมินเอ้ยในความมั่นใจอาจารย์เฮา
ครับผม
เฮามักเฮาก็จัดไปบ่มักเฮาก็ผ่านนะ
ฮะ ครับผม
เออถ้าใจอาจารย์นี่ห่วยอยากให้ได้ปลดหนี้ปลดสินกัน ปีใหม่ทั้งประเทศแล้วเนาะ
ครับผม
ท่านอาจารย์เป็นผู้ไปหมุนให้ อาจารย์ก็อยากห่วยอยากให้ถือเบิดประเทศเท่าพุ่นแล้ว
ครับ
แม่นบ่หั่น
ครับผม
อืมคือในความมั่นใจอาจารย์เนาะ อืม เอาจังซั่นตัวค่ะมันเดือกแล้วเดือกแล้วก็เอา
เนาะ ครับผมครับผมมันเด็กเลยเด้ออาจารย์
คันแต่ผู้รับฟังอยู่ก็
เนาะ
ตั้งใจรับพรตัวเนาะ เออก็บ่มีอย่างไรเด้อาจารย์ก็ให้พรไปยามมื้อคืนนี่ล่ะ
ตอนแล้วเนาะ
ตั้งใจรับพร
เอายกมือใส่หัวเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากได้โชคได้ชัย
อ่า เออคันผู้ฟังอยู่ก็ขอ เฮาซื้อตัวใดนี่ล่ะตัวที่อาจารย์เน้นเฮาก็ภาวนาซอยกันกันเอฟ
ครับผม
ซี แอดมิน คันเฮาซื้อตัวใดก็ภาวนาซอยกันจุดธูปกลางแจ้งสิบหกดอกเลยมือมันสิออกกัน
ครับ
อ่าจุดธูปกลางแจ้งจุดธูปกลางแจ้ง
นุ่งเสื้อสีแดงเอาโชคเอาลาภน้ำบ่อาจารย์
เออนุ่งเสื้อสีแดงโลดให้มันแดงจึ้งครึ่งออกมาโลด
อืม
จุดให้มันทั่วเลยแล้วภาวนาซอยกันเฮาซื้อตัวใดก็ภาวนานํกัน อาจารย์ก็บ่มีหยังหลายดอกอาจารย์ก็สิให้แค่พรขอให้ คุณศีลคุณธรรม คุณบิดามารดาคุณปู่คุณย่าคุณครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ใน บริเวณแห่งนี้ที่วัดป่าสายเขมรนี่ขอให้นำปักปกรักษาขอให้ลูกศิษย์ลูกหา เอฟ ซี แอดมินขอให้มีโชคมีชัยขอให้ประสบแต่ความสำเร็จความเจริญความก้าวหน้ากิจการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ให้เจริญรุ่งเรืองสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยเสนียดจันไรก็จะได้มากำกายขอให้แต่เม็ดแนวสิ่งดีๆเข้าไป กินใหญ่โบกเกินหาดใหญ่ขาดเกินว่าง สัพพะการังให้มันเต็มคือเก่านะ <coughs> <coughs> สุดท้ายนี่อาจารย์ก็ที่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำปักโปรักษาแอดมิน เอฟ ซี ทั้งหลายขอให้เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไกลทางไกลอมปูยาขามหายาโขสองยาโขกูที่ไปกุมผักทับกุมารไพ่หน่อยไพ่ใหญ่กูที่ไปทางน้ำกูที่ไปทางบกกูที่ทกตีนไปอื่นกูที่ก้าวตีนไปไกลกูที่ไปถึงอากาศกูที่ก้าวตีนไปไกลไปยาฆ่ามายาของจบพี่น้องได้เงินหมื่นคำแสน <coughs> ขอให้สุขีสุขขังสตังมีใช้กันเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยเบอร์ลอตเตอรี่ในวันที่สามสิบธันวานี่เด้อหกสี่นี่เอาซื้อตัวกับภาวนาเอาเด้อ
สาธ
สาธุ
ติดสุนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระรั
สาธุ
ง